ทวีคูณทองอ่อน หมายเลข 11 พัทรพงษ์เพ็งแจ่ม หมายเลข 17 หมายเลข 3 ชาติเวชสิงโต หมายเลข 4 ธีรพงษ์ดีหามแห หมายเลข
ไร่ และหมายเลข 79 อิทธิพลคำสุพรมเป็นผู้รักษาประตูและหมายเลข 88 เนโตซานโตสผู้ตัดสิน ให้สัญญาณเริ่มเล่นเกมครับมหาสารคาม SBT ฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน ธีรพงษ์ดีหามแหเปิดมาเสา2มงเป็น แนวรับของที่เจอกับอุดรยูไนเต็ดนะครับจังหวะนี้เสียบอลกลางทางมาแล้วทางสุภพล เอาตัวรอดเลื้อยหลบมาทำชิ่งกันเนโต้แล้วมีตัวสอดขึ้นมายิงจังหวะนี้ติดบล็อกโอ้โหต้องชมชาติเวชสิงโตกลับซ้ายเลยครับที่พัทรพงศ์ เปิดย้อยๆมาเอ้าข้ามศีรษะของคมกิจแล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็น super save ของอิทธิกรการสร้างครับ มีตัวเติมหลอกเหมือนจะให้แล้ว cross มาได้จิ้มโอ้ยอีกทีแม่ โดน ให้บอลออกมาฟิลิเป้เวโลโซฟิลิเป้เวโลโซสร้างโอกาสแล้วคือหลังมาพักคนัน เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ โอ้ยตะโปกมาจังหวะ2ไม่รับหน้าอีกทีหนึ่งตรงนั้นไม่มีใครแล้วต้องเคลียร์ออกหลังไปครับเนโต้มีตัวเติมมาทางซ้ายแล้วนนทวัฒน์ยิงไปเสาสองติด super save ของอิทธิกรแล้วอีกทีหนึ่ง เอาจนได้ครับแม่เป็นทีมเยือนครับที่นำไปก่อนนะครับ1-0นะครับ จากการยิงของทวีคูณทองอ่อนครับ เปิดมาได้แม่ขึ้นมงนี้ซ้ำอีกทีนึง อีกทียังไม่เข้าโอ้ยเป็นไปได้ยังไงครับวิทยา ทุ่มแล้วก็ early cross มาให้กับเนโต้เอาปล่อยบอลตกแล้วเนโต้ลูกนี้โอ้ย คุณพระโอ้โหเป็นไปได้ครับจังหวะนี้1-1ของเนโต้ซานโต ธีรพงษ์ดีหามแหเปิดเข้ามาชูลาบ้ามงไม่ถึงครับติดเนโต้ สองดาวเตะบราซิเลียนของทั้งสองทีมครับหมายเลข 88 เหมือนกันทั้งคู่ครับแล้ว cross มาอีกทีหนึ่งฟิลิเป้เวโซแล้ว ทางชูลาบ้าโอ้โดนจับฟาวก่อนครับจังหวะนี้โอ้ เอาละเสียบอลกลางทางครับคราวนี้เป็นภัทรพงษ์ เข้าซ้ายแล้วภัทรพงษ์ยิงไม่ตรง โอ้จังหวะนี้เข้าชาร์จไม่ถึง เป็นเนโต้ยิงลูกนี้ต้องชกออกไปครับอิทธิกรโอ้โห ธีรพัฒน์ดีดมาทางนี้พีมวิทย์ เอาละครับ โก
เจ โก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  ผู้ทำประตูให้กับมหาสารคาม SPT ได้แก่
ฟรีคิกมาของ ทาง ธีรพักษ์ว่าหม่งไม่ถึงจังหวะ2ยังซ้ำไป ชาติเพชรหันหลังให้โกคือหลังกลับมาแถว2วัฒนศักดิ์ยิงไปติดบล็อก มาที่ณัฐพล แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ จบไปอย่างสุดมันครับมันทั้งในสนามมันทั้งนอกสนามครับ เสมอกันไป1-1สมราคาศึกชิงจ่าฝูงในวันนี้สุดท้ายศรีสะเกษยูไนเต็ดยังคงเป็นจ่าฝูงในเลกแรกนี้นะครับ